สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่รักในงานบอนไซทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้โอกาสมาเที่ยวเยี่ยมชม บ้านเพื่อน คลิปนี้จะทำเป็น อี พี สองนะครับ เนื่องจากว่าคราวที่แล้วก็ได้ทำการมาถ่าย คลิป ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปการแนะนำ สายพันธุ์ของต้นไทรชนิดต่างๆนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นเพรมน่าด่างครับ ซึ่งต้นนี้ครับ เพื่อนก็ได้บอกว่าเขาได้ไปตัดกิ่งมาจากต้นแม่ จากนั้นก็ได้ทำการ ชำกิ่งไว้ เมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับ ก็ได้ทำการขุดมาทำเป็น ทรงเกาะหิน ซึ่งตั้งแต่นั้นมานะครับ ยังไม่เคยเปิดดูสักทีนะครับ ว่ารากข้างในนั้น มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการทำของเพื่อนก็คือ อจะเอาดินนะครับ มา ใส่รอบๆถุงนะครับ ส่วนด้านในนั้น ระหว่างรากกับหินผมก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูด้วยกันนะครับ ว่า มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราจะทำการผ่าถุงนะครับ เราจะชันสูตรดูว่าข้างในเป็นอย่างไรครับ ไปตามดูกันเลยครับ ครับวัตถุดิบ ครับเครื่องปลูกนะครับ ก็จะเป็น ขุยมะพร้าวผสมกับใบก้ามปูนะครับ ดูรากเลยนะครับออกมาเยอะมากเลยครับผม ครับตอนนี้นะครับ ทำการเอาดินออกแล้วนะครับในส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะทำการฉีดน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไม้ไปเขี่ย ต่อไปกลัวว่า รากบางส่วนมันจะเสียไปนะครับเพราะว่า อาจจะมีรากบางเส้นนะครับ ที่เราสามารถมาใช้ประโยชน์ได้ในการที่จะ ให้มันเกาะหินนะครับ ก็เลยขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เราจะทำการฉีดน้ำครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับสังเกตดูว่านะครับ จะมีรากเยอะมากเลยนะครับ จะมีรากเยอะมากเลยนะครับที่ออกมา ซึ่ง เดิมทีแล้วนะครับ ก็มี ไม่กี่เส้นเองนะครับ รากที่เพิ่งออกมานั้นก็คือรากใหม่นะครับ หลังจากที่ เพื่อนสมาชิกเขาได้ทำ ทรงเกาะหินนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะทำการแกะเชือกออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ จะค่อยๆดูกันไปนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ ครับไปชมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาเชือก เชือกฟางออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอา เส้นยางในของรถจักรยานยนต์นะครับ มาพันกันอีกทีเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ตอนนี้รอเส้นยางในก่อนนะครับ ครับตอนนี้ ตอนที่เรากำลังรอนะครับ ก็จะทำการคัดกิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกก่อนนะครับ ก็จะมีบางกิ่งมันออกที่รากครับผม ดูจากลักษณะแล้วนะครับต้นนี้ เหมาะที่จะทำเป็นทรง เกาะหินครึ่งตกกระถางครับ ซึ่งเจ้าของบอกว่าเขาก็ได้ตั้งใจมา จะทำทรงแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของกิ่งนะครับเดี๋ยวจะ ค่อยคัดกันอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ก็จะทำการคัดรากที่ไม่ต้องการออกนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมีการ พันกับเส้นยางในต่อไปนะครับ เพื่อให้รากแนบกับหิน ครับมันจะมีทั้งรากเก่าและก็รากใหม่นะครับ ส่วนรากเก่านะครับตอนนี้มันก็ติดกับหินไว้แล้วนะครับ ส่วนรากใหม่เราก็จะทำการพันไว้เพิ่มเติมนะครับ ครับในส่วนรากที่มันไม่ติดกับหินนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวช่วยได้นะครับ
วัสดุใกล้ตัวกัน
หาวัสดุใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟม หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่มัน ยืดหยุ่นได้นะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับพอดีว่าโฟมมันไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้ กาบมะพร้าวแทนนะครับใช่ไหมพอดีกาบมะกาบมะพร้าวอ่ากาบมะพร้าวแทนนะครับ
ตอนนี้ก็ได้หมอปลาน้อยก็เอา
มานะ
Artinya buh mula pula kena luar ni. Kedak lah.
ครับก็จะเป็นการมัดไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าขยันอีกหน่อยก็สามารถที่จะมัดได้อีกนะครับ แต่ว่าสำหรับ ตัวนี้ก็ มัดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะมีการมัดไว้เรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้มัดนะครับ ก็จะทำการมัดต่อไปครับผม มันจะได้ แนบทั้ง จากด้านบน ลงไปข้างล่างนะครับ อีกหน่อยนะครับ รากมันก็จะแบนๆลงมานะครับ แนบกับหินดู สวยงามมากเลยนะครับ เท่าที่ผมดูมาจาก อาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่ทำบอนไซมา ที่มีประสบการณ์ทางด้านบอนไซมานานนะครับ ก็เป็นความรู้ที่ ได้รับการสืบทอดมานะครับ ผมก็ มาซักทอดให้กับ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่รุ่นต่อไปครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจอยากจะเริ่มทำบอนไซครับผม สำหรับต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นเพรมน่าด่างนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมด้วยครับ สวัสดีครับ